โอ้
Oh, hey. <laughs>
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพอกับแม่ลูกซีอีกแล้วอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้มื้อนี้เล็กเฮ็ดปูนึ่งตัวใหญ่ๆสุพี่สุน้องกินเนาะจ้าพี่น้องจ้ามึงลูกนะ ปูตัวบักใหญ่เลย
About.
แล้วก็บูผลน้ำมันพี่น้องจ้า
Mm,
มาจ้ามามากินน้ำเล็กเนาะจ้า
mm,
เอาสิขอบไปเฮ็ดหยัง <laughs> พี่น้องจ้าคุณน่ะ มันไหมพี่น้อง อืม มัน ชอบ ชอบ น้องจ้าคุณมันไหม อืม จับจับจับ
mm,
nice
yeah.
อืมอืม
Hey, B,
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อืม น้อง
well,
ตัวผู้นั่นจ้ะพี่น้องจ๋านี่ตัวผู้
seven,
ตัวผู้กำใหญ่ๆ มัน มันมัน
two,
อืม
two,
อืม อืมน้อง
wow.
แซ่บแห้งอืม อืม ยำเลย
Bye.
Blah. Huh?
ปูกำใหญ่ๆ อืม อืมแซ่บ ได้ข้าวสวยนะพี่น้องจ๋า ได้ข้าวฮ้อนๆเนาะอู้ยสิมีแห้ง อืม มันแห้ง อืม จับ try crack
Huh?
<laughs>
But uh,
แล้ว อู้
uh,
โอ้
oh, eh?
อืมอืมกำยังไง
Uh,
ครับ very good พี่น้อง โอ้พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ ได้ว่าจะได้เนี่ย น้องแกน้ำจิ้ม ซีฟู้ดแซ่บๆ อืม หวานจ่วยๆเลย อืม อืม ไปนั่งกินข้างไส้ทะเลนะพี่น้องจ๋า ได้บรรยากาศ อืม ว้าอู้
Huh?
มัน
Hmm.
พี่น้องจ๋าบ้างคุณหน่อย มันๆเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย อืม
Huh?
มื้อนี้เล็กได้มาแต่อัน ได้ได้มาแต่ตัวผู้พี่น้อง อืม ตัวผู้เนื้อสิหลายกว่าเนาะจ้ะ อืมกล้ามใหญ่ๆ อืม อันมันแทะยากๆไว้แทะที่หลังนะพี่น้องจ๋า อืม ดอกกำเนาะ
Yeah.
<laughs> ครับ
Hmm.
อืม
No.
เออ พี่น้องจ้า โอ้ยหมุนอุ่ยปุยเลย พี่น้องหมุนอุ่ยปุยเลย อืม จับ อืม อืม
Back there.
เยอะอัน เล็กได้แต่ตัวปูมาแซ่บ เนื้อหลายๆ อืม อืม อืมเป็นไงพี่น้องจ้า มันมัน ว้าว อืม พี่น้องจักใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเพีย อืม พี่น้องโอ้ยมัน อืม วันที่ชวน ครับ อืม พี่น้องจ้าสุดยอดเลย อืม อืม ครับ บ่ผิดหวังพี่น้องจ้าเมนูนี่ อู้ อืม อืม หล่อนเลยพี่น้องจ้า อืม เฮ้ย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ด คำใหญ่ๆพี่น้องจ้า แซ่บ เข้ากันดีดี เกลี้ยงคอนลอนพี่น้อง จิ้ม อืม
Wow.
เล็กเอาไปอัน
Hello? <laughs> Hello? B B
โอ้
B.
อ่า อืม พี่น้อง เลือกปูนะจ๊ะเลือกเอาตัวผู้นะจ๊ะพี่น้องจ้าคุณน่ะกล้ามใหญ่ๆมันจะได้เนื้อหลายๆ อู้พี่น้องจ้า มาคำนี้คำสุดท้ายแล้วก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องจ้าคำนี้กินให้พี่ให้น้องก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา อืม ครับ อืม อืม เป็น
Since I met you for the first time,
อืม
mm, you know we should work
อื ม เนื้อหลาย
You know we should work it out.
ไปแล้วนะคะ
B.
ส่วนเด้อพี่น้องจ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ Subscribe อะไรเนี่ยเด้อจ้า Subscribe บ๊ายบาย จะไปกินต่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้าใส่เวลาแทะจังหน่อยบ๊ายบาย
Pepe. Pepe.
The way
Pepe.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic.